GREENLEX I-Complex การศึกษาวิจัยถึงประโยชน์ของสารสกัดบล็อกบิลเบอรี่ต่อดวงตา พบว่าการรับประทานสารสกัดบล็อกบิลเบอรี่ระยะเวลา สี่ สัปดาห์ช่วยคลายความเหนื่อยล้าของดวงตา จากการใช้สายตาทำงานอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ ช่วยบรรเทาอาการของตาแห้งครับ สามารถบรรเทาอาการอักเสบของดวงตาและช่องปาก ช่วยลดความเสี่ยงของภาวะต้อกระจก ช่วยในการมองเห็นทำให้สายตาดีขึ้นทั้งกลางวันและกลางคืนเพิ่มสีของจอประสาทตาทำให้สายตาสามารถทนต่อแสงได้มากครับ และที่สำคัญมีสารที่เราเรียกว่าแอนโทไซยาโนไซด์ซึ่งเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระชั้นเลิศ GREENLEX I-Complex สารสกัดจากเม็ดองุ่น ช่วยบำรุงผิวพรรณช่วยชะลอไม่ให้ผิวหนังแก่ก่อนวัย ช่วยปกป้องดวงตาของคุณ หรือโรคที่เกิดเกี่ยวกับการมองเห็นอื่น ๆ ช่วยลดกระบวนการสร้างเม็ดสีที่ผิดปกติ อันเป็นสาเหตุของฝ้ากระและจุดด่างดำ ช่วยลดปัญหาสำหรับผู้ที่มีสีผิวไม่สม่ำเสมอ ช่วยในการป้องกันการเกิดโรคข้ออักเสบครับ ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของโลหิต ด้วยการยับยั้งการถูกทำลายของคอลลาเจน มีประโยชน์ต่อหัวใจนะครับ โดยการช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจ ช่วยป้องกันโรคสมองเสื่อมหรืออัลไซเมอร์ ช่วยบรรเทาอาการของโรคภูมิแพ้หรือหอบหืด ช่วยต้านเชื้อแบคทีเรียและไวรัสต่างๆ ช่วยลดการอักเสบต่างๆครับ ช่วยรักษาอาการเลือดออกตามไรฟัน ลดแผลในช่องปาก ยังช่วยลดอาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศในเพศชายด้วยนะครับ ส่วนประกอบสำคัญเป็นสารสกัดจากบิลเบอรี่ สารสกัดจากเม็ดองุ่น สารสกัดจากพริกไทยดำ ลูทีน และเบต้าแคโรทีน รับประทานวันละ หนึ่ง แคปซูลครับ และควรทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ในสัดส่วนที่เหมาะสมด้วยนะครับ โรงงานผลิตได้รับมาตรฐานสูงสุดทุกๆสถาบันครับ GREENLEX I-Complex ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร สามจี และโมนาโค by Zhulian